ดูเหมือนว่าเสียงมันดังใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้ เราไม่ได้ต่อท่อครบระบบ
อืม
ถ้าพี่เห็นดูดีๆนะ คือตรงนี้เราปล่อยท่อลมร้อน
ครับ
ออกมาเลย
เลย
แต่ถ้าของพี่จะเป็นลักษณะคือเอาแอร์เข้าไปไว้ในรถ แล้วต่อท่อลมออกไปอย่างเดียว
ครับ
นะครับก็จะมี scope คือ2 scope scope คือต่อท่อ2ท่อ กับอีก scope นึงคือต่อท่อท่อเดียว คราวนี้เนี่ยพี่มาดูตัวนี้นะครับ อันนี้คือ JPX 7000 Btu อ่ะพี่ลองดูในนี้ก่อนเลย
ครับ
นะครับ พี่ดูอุณหภูมินะ
อืม
20 องศา
ครับ
มันได้พื้นที่อยู่ที่9 ตารางเมตร พี่ลองเข้าไปนั่งแล้วนั่งทดสอบ
โอ้เย็นสบายได้ได้
ลองเลยครับถ้าไม่เป็นไรครับไม่ต้องถอดครับพี่เข้าไปเลย
โอ้เย็น
พี่นั่งให้หายเหนื่อยเลย พี่นั่งให้หายเหนื่อยเลยแล้วก็เดี๋ยวพี่บอกผมผมจะได้ค่อยๆสรุปให้พี่ว่า พี่จะ เอาตัวไหนดี นะครับ
ครับ
อันนี้ผมเปิด10 นาที ลูกค้าที่เอาไปใช้รถตู้ ทุกคน ไม่มี feedback กลับมาเลย คราวนี้มี2ทางเลือก คือ 7,000 BTU ก็โอเค แต่ต้องการให้มันเร็ว สู้แดด ก็เป็น 9,000 BTU คราวนี้ถ้าเราดูที่ขนาดต้องถามลูกค้าเลยว่าขนาดเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันในการตั้งรถตู้เหมือนกันเอาเย็นเอาเย็นเอาไวเอาลมแรง 6,000 7,000 9,000 BTU มันแรงกว่า สู้แดด แต่ยังไงก็แล้วแต่ระบบ2ท่อกับตัว 7,000 BTU ยังไงก็แล้วแต่พี่รู้สึกว่าเป็นไง ความเย็น
ได้
นี่ 20 องศา
ครับ
นะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือการต่อระบบ2ท่อ นะครับ คราวนี้เห็นไหมฮะเป็นไงบ้างเย็น ท่อที่พี่เห็นนะครับ มันเหมือนกัน ลักษณะการใช้งานมันจะเหมือนกันคือ ถ้าพี่เอาไว้ในรถ พี่ต้องต่อท่อออก2ออก คือการ supply ลมเข้าไป แล้วก็ดึงลมกลับเข้า evap การที่ดึงลมกลับเข้า evap ปุ๊บข้อดีคืออะไรมันคือกลายเป็นแอร์บ้านไปเลย แล้วก็หน้าลมเนี่ยหน้าเครื่องด้านนู้นจะเป็นลม ด้านนู้นจะเป็นลมเป่านะครับ ด้านนี้คือลมกลับเข้าเครื่อง เพียงแค่ว่าถ้าเราใช้ในลักษณะของการเอาเข้าไปในรถเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็แค่สลับทางกับท่อแค่นั้นเอง คือทางเข้าทางหนึ่งและต่อจากท่อด้านบนลงท่อด้านล่างอาจจะงงนิดหนึ่ง แต่ว่ามันก็แค่สลับทางนั่นเองแล้วเราก็จะต้องเอาท่อออกสองท่อ นะครับมันก็คือแอร์บ้านเอง พี่ไม่ต้องไปเจาะ พี่ไม่ต้องติดแอร์ถึงขนาด พวกอินเวอร์เตอร์ที่เขาใช้นิยมเล่นกับรถตู้กันพี่อยากจะถอดเมื่อไหร่ พี่อยากจะเคลื่อนย้ายออกมาใช้ห้องข้างนอกเมื่อไหร่พี่ก็ใช้งานได้ แล้วพี่ไม่ต้องเจาะไอเสียรถ ตัวนี้มันกินกำลังไฟอยู่ที่900วัตต์ แต่ถ้าเกิดว่าแอร์มันมีการใช้งานแก่ครบ step นี้นะมันก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณสัก850วัตต์ เพราะว่าแอร์ยิ่งทำงานยิ่งเย็นยิ่งดูดอากาศกลับเข้าเครื่องปั๊บกระแสมันยิ่งลดลง อันนี้กระแสมันยิ่งลดลงคือหมายความว่ามันก็จะประหยัดไฟ ที่จะไปใช้กับอินเวอร์เตอร์ แบตเตอรี่ลิเธียมใช่ไหมฮะ
ครับต่อไปนะ ครับ
step ต่อไปคือหาแบตลิเธียมไม่ว่าพี่จะเป็นชุดเป็น power box บวกอินเวอร์เตอร์ในตัวนะครับขั้นต่ำคือนะครับ ขั้นต่ำที่พี่จะใช้ตัวนี้นะครับคือ300แอมป์ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต300แอมป์บวกอินเวอร์เตอร์2,500 2,200 วัตต์ นะครับพอ จะเป็นกล่องบล็อกก็ได้พี่จะอยู่ได้ประมาณ ถ้าแอร์ทำงานใส่ชุดกล่องลมนะ พี่จะอยู่ได้ประมาณ6ชั่วโมง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่ต้องการที่จะให้มันมากไปกว่านี้ อันนี้เราได้ตรงนี้แล้วนะ ต้องการให้ได้12ชั่วโมงพี่ก็ต้องใช้แบตลิเธียมอยู่ที่600แอมป์ อินเวอร์เตอร์อยู่ที่ 2,200 วัตต์ ก็เป็นกล่อง box set ก็ได้ นะครับ ไม่เป็นไร
ต่อไม่มีแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ทางเลือกคือไอ้ตัว300แอมป์นะ300แอมป์7,000 BTU นะ
ครับ
มันได้อยู่ที่ ใช้ต่อครบระบบนะ อยู่ที่600อยู่ที่5อยู่ที่5ชั่วโมง6ชั่วโมง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่เป็น600วัตต์ พี่ก็จะได้ไปอีกเท่าหนึ่ง นะฮะคือ600วัตต์มันก็อยู่ที่ประมาณสัก 60,000 กว่าบาท อันนี้แบบดีเลยนะ อันนี้แบบเจ้าที่ดีเลยนะ แล้วก็มีไออย่างถ้าเป็น300วัตต์ก็อยู่ที่บวกอินเวอร์เตอร์ชุดเซ็ตของเขาอ่ะ อยู่ที่ประมาณสัก40,000 กว่าบาท แต่ก็จะมีที่เป็นแบบไม่เป็นอันนี้คือกล่องกระสุนแบบหนา อุปกรณ์ BMS อะไรดีหมดทุกอย่าง นะครับแต่ก็มันก็มีที่เป็นเกรดที่รองมา เป็นเกาะไม้ ซึ่งราคามันก็จะลงไปกว่านี้ นะครับอันนี้คือ 7,000 BTU นะครับคราวนี้เดี๋ยวพี่ลองมาดูเป็นไงครับความเย็นเป็นไงบ้าง
ไปได้ครับ
ได้แล้วอ่ะ
ที่ผมถามนิดได้ไอ้กล่องแบตเนี่ย
ได้ ครับผม
อายุการใช้งานมันมีไหม
มีเสื่อมไปทุกปี
อืม
มีค่าการเสื่อมไปทุกปี
ครับ
นะครับ
ส่วนมากถึงจะต้องเปลี่ยนใหม่เลยเนี่ยสักกี่ปี
เขารับประกันอยู่ที่3 ปีครับ ซึ่งหมายความว่าค่าของตัวแบตมันน่ะ เลยจาก3 ปีน่าจะเริ่มที่จะเสื่อมแล้ว
เหลือ
ตอนนี้ทางเลือกก็คือว่า ลูกค้าจะไปใช้ เครื่องปั่นไฟ
ครับ
ซึ่งการเสื่อมมันไม่มี เสื่อมน้อยกว่าหรือจะไปใช้กับแบต อันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่ง
ครับเครื่องปั่นไฟที่ใช้น้ำมันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอ๋อครับครับ
อ่ะ ใช่ครับ ราคาถูกกว่า
เออเห็นถูกกว่า
อายุการใช้งานมันยาวกว่า
แต่เสียงดัง
เรทดีไม่ดีไม่ครับเสียงมันอยู่ที่เรทครับ
อ๋อเหรอผมนึกว่าจะ
เสียงมันอยู่ที่เรทของยี่ห้อครับ
อ๋อ
อย่างยี่ห้อโดมิติกเนี่ย ตัวหนึ่งอยู่ที่ 38,000 เนี่ยอันนั้นตัวท็อปเลยเสียงนิดเดียว
อืม เหรอฮะ
ครับผมเดี๋ยวช่างส่งลิงก์ให้ดูก็ได้
ได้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 มีอะไร
แล้วคราวนี้พี่ดูอันนี้นะ
ครับ
อันนี้เมื่อกี้เราคุยไปในเรื่องของ ตัว 7,000 BTU แล้วนะ
ครับ
ที่ขนาดเห็นไหมฮะย่อมเยา นะครับแล้วคราวนี้เราดูตัวนี้อันนี้ให้พี่ลองดูอันนี้
ครับ
อันนี้คือ 9,000 BTU ที่ลูกค้า นิยมเหมือนกัน
ครับ
เอาใช้รถตู้เหมือนกันอยู่ที่พื้นที่ที่พอไหมโอเคครับ ความเย็นมากกว่า อ่ะที่เราดูเฉพาะความเย็นอย่างเดียว
เร็วด้วยนะเปิดเร็วมากเร็วมาก
เย็นมากกว่า เย็นฉ่ำกว่า แต่ขนาดมันใหญ่กว่า
อืม
คราวนี้เนี่ย ลูกค้าที่เอาไปเนี่ยเขาก็จะใช้ตัว 9,000U 7,000U เหมือนกันสำคัญคือถ้าเกิดว่าในรถเราอ่ะมันไม่มีพื้นที่ที่จะวางนะครับ เราเอาแอร์ไว้นอกรถ
อืม
แล้วเราต่อท่อลม2ท่อเข้าไป ต่อท่อลม2ท่อเข้าไป คือถ้าเกิดโอ้โหไม่ไหวพื้นที่รถในรถมันแคบแต่เราจะต้องทำงานในรถอ่ะหรือเราจะต้องนอนในรถอ่ะ นะครับมันจะติดเครื่องก็คงยังไม่ไหว เราก็ต่อลากปลั๊กจากแหล่งจ่ายมาอย่างเช่นจุดกลางเต็นท์นะครับหรือสำนักงานออฟฟิศเรา แล้วเราก็เอาแอร์ไว้นอกรถแล้วเราก็ต่อลมเข้าไปในรถ2ท่อ อ่ะคราวนี้มาดูตัวพี่สนใจที่จะซื้อ
ครับ
นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวพี่ดูสภาพก่อนนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวพี่ดูสภาพก่อนนะ สภาพเครื่องเนี่ยนะครับมันคือตัวที่ดึงสินค้ากลับมาจากห้าง นะครับ
ครับ
ราคาเต็มของมันคืออยู่ที่ 8,900 ก็เอามาทางศูนย์เขาก็ทยอยมาให้ผมทีละ2ตัวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เหลืออยู่ตัวเดียว
ครับ
นี่เห็นนะฮะทุกอย่างใหม่หมดเลย
ครับ
นะครับมันไม่ใช่แอร์ที่ผ่านการใช้งานมันคือแอร์ที่โชว์นะครับกล่องมันอาจจะไม่สวย ตอนนี้ดูนะครับอันนี้เราต่อระบบการต่อการใช้งาน เราได้เหมือนกันหมด
ครับ
พี่จะไปใส่ชุดกล่องลม ถ้าพี่ใส่ชุดกล่องลม พี่ก็เย็นสู้กับตัว 7,000 U ได้ แต่ถ้าพี่ไม่ใส่ชุดกล่องลม ความเย็นตัว 7,000 U ถ้าไปใส่ชุดกล่องลมบางคนก็โอเคเลยเพราะมัน 7,000 BTU กำลังมันเยอะกว่า แต่ถ้า 6,000 BTU เดี๋ยวพี่ลองเช็คทดสอบดูว่าพี่โอเคไหม
อ๋อได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น manual
มันก็จะเป็น manual
ครับ
ซึ่งมันไม่ต่าง แต่มัน650 วัตต์
ครับ
ก็ความที่
กูมีสอง
ใช่ครับแต่ฟูไม่ใช่หมายความว่า มันเย็นมาก มันคือหมายความว่าพัดลมมันลมแรง กับตัวเบาแต่ความเย็นมันคงที่ คราวนี้เนี่ย ตรงนี้จัดลดราคาอยู่ นะครับ กล่องมันไม่สวยแค่นั้นเอง นะครับคราวนี้ ราคาสูงเต็ม พี่ว่าเป็นไงบ้างความเย็น
มันก็จะสู้มือไม่ได้ครับ
เพราะมัน6,000 BTU
ครับ
เพราะงั้นแต่ถ้าเกิดว่ามาใส่ชุดกล่องลม สู้กันได้ เป็นระบบดึงลมเข้าลมกลับ มันอยู่ที่ว่า ตำแหน่งที่พี่ไปวางรถอ่ะ เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเฉพาะลมเย็นอย่างเดียวนะฮะความฉ่ำ มันช้ากว่า มันต้องใช้ระยะเวลาประมาณสัก10 นาทีในการเปิดเครื่อง
อ๋อ ครับ
กว่าที่น้ำยามันจะไล่จากด้านล่างขึ้นมาจนเต็มแต่ต่างจากตัว 7,000 BTU 7,000 BTU มันดันขึ้นปุ๊บขึ้นเต็มซอยเลย แต่ถ้าเกิดว่าใส่ชุดกล่องลมนะ ถ้าใส่ชุดกล่องลมนะสู้กันได้ สู้ได้แต่ถ้าไม่ใส่ชุดกล่องลมมันก็จะอยู่ในระดับเนี้ยแล้วคราวนี้พี่ดูนะครับ ผมจะให้พี่ดูตรงนี้ ทำไมเราถึงต้องมีชุดกล่องลม พี่ดูนะฮะ ว่าทำไมเราถึงต้องมีชุดกล่องลม เวลาที่พี่เอาแอร์ไปไว้ในรถใช่ไหมครับ
ครับ
แอร์ผลิตความเย็นมาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ด้านบนเนี่ยมันคือส่วนที่จะเหมือนกับเราใส่ชุดกรองลม เราเอาอากาศเย็นในห้อง เราเข้าไปหมุนเวียนช่วยมัน ให้มันยิ่งเย็นมากยิ่งขึ้น นะครับแต่นี่เราเปิดในสภาวะ outdoor มันก็จะเย็นในระดับนี้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิในรถมันยิ่งลดลง ลมด้านหน้าเครื่องมันจะยิ่งเย็นมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราใช้ในสภาวะ outdoor อุณหภูมิลมมันจะเย็นคงที่ นะครับแล้วคราวนี้ทำไมมันถึงต้องมีชุดกรองลมพี่เห็นครับ อันนี้ดูดอากาศในรถเราหมุนเวียน ช่องล่างแผงคอมเพรสเซอร์ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ใส่ชุดกล่องบล็อกอากาศเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราผลิตมาเท่าไหร่ มันก็จะดูดกลับไปเท่านั้น ที่จะเย็นเฉพาะที่พี่โดนตัว ถามว่าเย็นตัวต่างเรานั่งตรงนี้เย็นไหมเย็นโดนตัวแต่มันไม่ได้เย็นฉ่ำเหมือนที่อยู่ในเต็นท์น่ะ
ใช่ครับใช่
เพราะว่ามันดูดเห็นไหมฮะเนี่ยมันดูดเห็นไหมอันนี้สิ่งที่เราต้องการใช้ในรถนะดูด มอเตอร์แรงดูดมหาศาล โอ้ยพยายามที่จะดันความเย็นเข้าไปเป็นครับ ครับ ดูดทิ้งเท่านั้น เพราะงั้น ชุดกล่องของพี่ซื้อที่หลังก็ได้ แต่แอร์ ที่เขาจัดโปรอ่ะ มันมีแค่ที่เขาทยอยมาให้ผมแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นไม่ได้เดี๋ยวพี่ลองไปดูข้างล่างผมว่าผมจะลองช่วยดูที่ว่าพี่ พอจะใส่ชุดกล่องลมไหวไหม
นั่นแหละ
นะครับอันนี้ชุดกล่องลมมันก็จะเพิ่มมา
แต่ว่าพูดถึงถ้าตามความรู้สึกผมนะเออหรือว่ามันอยู่ข้างนอกในผมตัวนี้มันจะฉ่ำกว่าเยอะเลยนะ
ใช่ครับ ข้อที่หนึ่งคือตัวนี้ที่ฉ่ำกว่าเพราะว่าตัวนี้มัน 7,000 BTU
นู่นก็7,000ใช่ไหมฮะตัวที่
นั่น 9,000 ครับ
อ๋อนั่น9,000
9,000 ตัว
อ๋อนี่7,000เองเหรอ
ใช่ใช่ตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้เป็นตัวที่
อ๋อ
ตีคืนห้างมาพี่ดูสภาพนะครับเห็นไหม ตีคืนห้างมาเห็นไหม อ่ะกับพี่ดูของใหม่นะ
ครับ
เหมือนกันไหม สภาพเหมือนกันกล่องไม่สวยแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับ อันนี้พี่รู้สึกว่าตัวนี้ฉ่ำกว่าใช่ไหม
ใช่
ถามผมว่า ระหว่าง650วัตต์ กับ900วัตต์ ถามว่าความต่างกันเยอะไหม เราคุยกันที่ MDC ในการใช้แบตเตอรี่ ตัวนี้อยู่ที่ 60 MDC นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 70 MDC หมายความว่า ถ้าเราใช้แบตเตอรี่ อันนี้นะ เช่นพี่ใช้แบตเตอรี่300 แอมป์
ครับ
นะครับ300 แอมป์หาร ตัวนี้ก็จะอยู่ที่5ชั่วโมง นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ5ชั่วโมงแต่เราลดอัตราการกินไฟ
ครับ
ไปนะครับ ก็คือ 10% 20% มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ6ชั่วโมงคือลดอัตราการกินไฟคือหมายความว่าเราใช้ให้แอร์มันตัดการทำงาน ใส่ระบบ2ท่อเข้าไป แอร์ run เต็มๆคือ4ชั่วโมงอาตีไปเนี่ย4ชั่วโมงกว่า5ชั่วโมง300แอมป์นะ แต่ถ้าเราใส่กล่องลมเข้าไป แอร์ทำงานกระแสลดลงมีการตัดต่อนะครับ มันก็จะอยู่ที่ 20% ในการลดอัตราการกินไฟหมายความว่าชั่วโมงในการใช้แบตที่ก็จะเพิ่มมากขึ้น ก็5ชั่วโมง test กันแล้วคือ 9,000 BTU เนี่ย ตัวนี้ 9,000 BTU test กับแบต300 แอมป์เนี่ย
ครับ
ในภาวะ outdoor เนี่ย มันได้5ชั่วโมง 7,000 BTU 9,000 BTU ใกล้เคียงกัน แต่ยังไม่ test เวลาที่ตัดต่อแต่ test ในการคำนวณ มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ6ชั่วโมง อันนี้แล้วเรามานี้ 6,000 BTU นะครับ 6,000 BTU คือ 60 แอมป์ DC นะฮะหาร ด้วย300โอเค
ได้ห้า
5ชั่วโมง ความต่าง นิดเดียว แทบจะไม่ต่างกันเลย650บางทีคนเข้าใจว่า650ผมว่าดูว่ามันก็
นิดเดียวครับครับ
นิดเดียวความต่างนิดเดียว แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะถามว่าตัวนี้โอเคไหมก็โอเคนะแต่ต้องผมแนะนำต้องใส่กล่องลม ถ้าไม่ใส่กล่องลมนี่ก็จะอยู่ใน ระดับแบบนี้ อันนี้เรา
แล้วตัว7,000นี่จำเป็นต้องใส่กล่องลม
ไม่ใส่กล่องลมก็ได้ ตัว7,000ไม่ใส่กล่องลมก็ได้แต่ว่าถ้าใส่กล่องลมปั๊บฉ่ำกว่าเย็นกว่าลูกค้ามีเหมือนกัน
เนี่ยผมจะเป็นเรื่องเนื้อที่นี่แหละแต่ว่าถ้าเราตัดสินใจไว้เอาแอร์ไว้ข้างหลังก็น่าจะเป็นไปได้
ครับ ลูกค้าอย่างนี้ครับผมช่างพูดตรงๆเลยนะ
ครับ
ลูกค้ามาซื้อชุด 7,000 BTU ไปใช้กระดูกออฟเฟสนะครับเขาใช้ระบบท่อเดียวหลุมมันเล็กนะครับ หลุมเต็นท์มันเล็ก นะครับพอหลุมเต็นท์มันเล็กปุ๊บ 6,000 BTU ยังไงมันก็ไหวอ่ะลมมันฉ่ำอยู่แล้วอ่ะฉ่ำกว่าอยู่แล้วอ่ะ แต่ถ้าเกิดแต่ยิ่งต่อระบบ two way เข้าไปปั๊บโหยิ่งคือพอไปใช้หลุมเต็นท์ข้างบนเนี่ยปุ๊บเนี่ยกลางคืนอ่ะมันกำลังอุณหภูมิหน้าเครื่องมันดี พอเราใช้ปุ๊บเรานอนกลางคืนอ่ะปุ๊บตี 2ปุ๊บไม่ไหวแล้ว
เอาละ
ต้องลุกขึ้นมาแล้วคุมอุณหภูมิก็ไม่ได้ ต้องลุกขึ้นมาเปิดกดยื่นออกหน้านอกหลุมเต็นท์แล้วออกมาปั๊บกดรีโมทปิดโอ้ไม่ไหวหนาวอ่ะกดเปิดใหม่ปั๊บอ่ะ run อุณหภูมิใหม่ปั๊บอ้าวอีก2ชั่วโมงก็หนาวอีกแล้ว เพราะมันคุมอุณหภูมิไม่ได้ แต่ เขาใช้วิธีการเปิดซิปเอา นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดซิปเอาแล้วคราวนี้กลางคืนโอเค 6,000 ก็ผ่าน 7,000 ก็ผ่าน 9,000 เราไม่ต้องคุย แต่กลางวันเนี่ยครับ ถ้ากลางวันเนี่ยปุ๊บเนี่ยไม่มีชุดกล่องลมเนี่ยปุ๊บเนี่ยชุดกล่องลมจะเป็นตัวที่ช่วยมากเลย ในการดึงอุณหภูมิในการใช้อุณหภูมิในรถเข้ามาช่วยตัวแอร์ ชุดกล่องลมนะ คราวนี้เนี่ยถ้าพี่พอจะดันพื้นที่ได้เนี่ยพาเขาไปเล่นดูเลย พี่พอจะดันพื้นที่ได้ใส่ชุดกล่องลมใส่ชุดกล่องลมแล้วก็ตีพื้นมาสวยแต่ถ้าไม่ใส่ชุดกล่องลมนะพี่ต้องลองดูว่าพี่พอจะไหวไหม 6,000 BTU เนี่ย
ตอนนี้ใจชักจะชอบ7,000แล้วสิเนี่ย
ได้ครับ
อยากให้มันจบไงแต่จริงจุดประสงค์ผมอ่ะก็คือจะอยู่ในรถอย่างเดียวแหละ
อ่า อ่า
ไม่เอาไปลงเต็นท์ลงเต็นท์แหละแต่อยากให้มันจบไงไม่ใช่ซื้อไปแล้วปุ๊บเออเอาเดี๋ยวแหมไม่ไหวอีกเว้ย
อ่า พี่ดูนะ
ครับ
อุณหภูมิเกือบ20เกือบจะ20องศาเย็นชื่นๆเห็นไหม
ครับ
พอเรารู้สึกว่าเย็นชื่นเลยนะ ตอนนี้ปุ๊บ
ตอนนี้ทำเลย
ตอนนี้พี่ดูมันฉ่ำจนมันเป็นน้ำเป็นเหงื่อ พี่ฉ่ำจนเป็นน้ำเป็นเหงื่อ
ครับ
ถามว่ามันใช้ได้ไหมตัวนี้ถ้าใช้นะผมก็บอกพี่ว่าพี่เอากล่องลงไปด้วย
อืม
ลองพี่ลองไปดูพื้นที่ปุ๊บพี่แต่ถ้าได้ยิ่ง 7,000 ยิ่งจบเลย ตอนนี้ถ้าเกิดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย พี่ผมอยากให้พี่เอากล่องมาด้วยไง
ครับ
เพราะว่าไปเทสกันเนี่ยปุ๊บเอากล่องลงไปปุ๊บมันจบกว่า
นี่ถ้าผมเปลี่ยนใจเอาเป็น7,000พร้อมกล่องลมด้วยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ให้จะให้จบเลยอ่ะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
พูดถึงอยากจะให้จบเลยไง
ขอให้ลูกค้าจบอย่างเดียวครับ
เออใช่ใช่ไม่อยากแบบเอ๊ะไม่พอเว้ยโอ้โหอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมคือผมอยากให้ลูกค้าจบอย่างเดียว
ใช่ไหมครับ อืมใช่
พี่ ลองเข้าไปดูพี่เข้าไปอีกทีหนึ่ง
ครับ
พี่เข้าไปอีกทีหนึ่ง นะ
มานั่งแล้วก็ไอ้นั่นใช่ไหม
ตั้งเลยครับ เรียกอ๋อซิปใช่ไหมครับ
ครับ
เต็นท์เนี่ยตัว 7,000 นะพี่เต็นท์เนี่ยนะดันไปได้ถึงขนาด10
อ๋อ
ฟุตอ่ะ
เนี่ยโอ้โหอย่างเราเข้าห้องแอร์เลยอ่ะ
ไม่ใช่
เนี่ยตอนนี้แล้วก็ประทับใจเลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ เต็นท์เนี่ยมันดันได้ถึง10 ฟุตอ่ะ
อืม
หรือพี่จะไปใช้กับพื้นที่ห้องนะ มันดันได้ถึง9 ตารางเมตรอ่ะ คือหมายว่าพี่ไม่ใช่ว่าพี่จะใช้รถอย่างเดียวนะ เกิดพี่ไม่มีจะใช้รถ พี่จะเอาไปใช้ในลักษณะคือ outdoor คือเอามาเป่าเรานั่งปาร์ตี้สังสรรค์กัน หรือจะไปทางงานทำบุญงานเลี้ยงฉลองพี่เอาไปเป่าเลย หน้าลมเครื่องมาส่งลมมาได้อยู่แล้วต่ำกว่า19 องศาอยู่แล้ว แต่ 6,000 BTU มันได้อยู่ที่ประมาณ 21 องศา
ครับ
นะครับเห็นไหมพี่เห็นลมไหม หรือพี่จะเอาไปใช้กับห้อง 9 ตารางเมตร3 คูณ 3 6 ตารางเมตรพี่ใส่กล่องลมมันเย็นเหมือนแอร์บ้าน มันคือแอร์บ้านเลยนะครับ คุยง่ายๆคือเย็นเหมือนแอร์บ้านเห็นไหมครับ
อ๋อตรงนี้เป็นยางไอดูดใช่ไหม
ใช่ครับลมดูดครับคือแค่เราต้องวางพื้นที่มันให้มันดีแค่นั้นเอง
อืมครับ
ถ้าหาตำแหน่งให้ในการวางแค่นั้นเองครับผม เป็นไงครับ
ได้ได้ ได้
โอเค
ตัดสินใจแล้ว
โอเคใจแล้วใช่ไหมครับโอเคขอจบคลิปครับสวัสดีครับ